ข้อหนึ่งร้อยสิบเก้า ท่าเรือกอและท่าเรือขอครับ อยู่ห่างกันสองกิโลเมตร ถ้าพายเรือตามน้ำจากท่าเรือกอไปท่าเรือขอ จะใช้เวลาสิบห้านาทีนะครับ และเมื่อพายทวนน้ำจากท่าเรือขอกลับมาที่ท่าเรือกอ จะใช้เวลายี่สิบนาทีนะครับจงหาอัตราเร็วของกระแสน้ำ น้องๆครับเหตุผลที่ข้อสิบเจ็ดแล้วนะครับแล้วก็ไปข้อหนึ่งร้อยสิบเก้าเลยเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าข้อหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เปลี่ยนแค่ภาษาไทยนิดเดียว ตัวเลขเหมือนกันเป๊ะเลยพี่บอกเลยนะครับว่าโจทย์ข้อหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเนี่ยข้อสอบชอบออกมาก เขาเปลี่ยนแค่ภาษานิดหน่อย เหตุผลว่าในประเด็นของโจทย์พายเรือเนี่ยถ้าโจทย์ต้องการให้ตัวเลขน้อยๆแล้วก็สวยๆเนี่ยมันมีตัวเลขเพียงไม่กี่ชุดนะครับที่จะทำให้ตัวเลขน้อยแล้วก็สวยได้ นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูต่อนะครับในหน้าหนึ่งร้อยสิบหก ข้อที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ เขาบอกว่าท่าเรือกอและท่าเรือขอเนี่ยอยู่ห่างกันสองกิโลเมตร นี่คือท่าเรือกอนะครับท่ากอ ท่ากอ นี่คือท่าขอ เขาบอกว่าสองท่าเนี่ยห่างกันอยู่สองกิโลเมตร สองท่าเนี่ยห่างกันอยู่สองกิโลเมตร นะ เห็นไหม อ่านี่คือท่าเรือ เช่นนี้นะครับ เขาบอกว่า ถ้าพายเรือตามน้ำจากกอไปขอเนี่ย ตามน้ำแสดงว่าอะไร แสดงว่าเราพายเรือจากกอไปขอใช่ไหม และน้ำก็ซัดจากกอไปขอ พายเรือจากกอไปขอและน้ำก็ซัดจากกอไปขอรูปมันจึงเป็นสมควรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยฮะ นี่เรือ ไป น้ำช่วยด้วย รูปสมควรเป็นอย่างเงี้ย แล้วน้องก็สมมติเลยครับให้ความเร็วของเรือเป็น x กิโลเมตรต่อชั่วโมง และให้ความเรือเอ่อความเร็วความเร็วของน้ำเป็น y กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้องๆครับในส่วนที่เขาเรียกว่าความเร็วลับนั้นนะก็จะเป็น x บวก y กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับซึ่งโจทย์ข้อนี้บอกว่าในกรณีแรกเนี่ยเสียเวลาสิบห้านาที เร็วมากสิบห้านาที กรณีที่สองนะครับเราจะพายเรือจากขอเนี่ยกลับไปที่กอ โดยใช้เวลายี่สิบนาที ตรงนี้นะครับ จากท่ากอเนี่ยนะครับไปท่าขอ จากท่ากอไปท่าขอ นะครับ จากท่ากอไปท่าขอ นะครับตรงนี้เนี่ยท่าขอแล้วก็ไปท่ากอ ท่าขอไปท่ากอนี่ ตรงนี้น้ำซัดจากกอไปขอขอไปกอ ตรงนี้เนี่ย x กิโลเมตรต่อชั่วโมง x กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปนะครับตรงนี้ท่ากอเนี่ยเป็น y กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ เปลี่ยนตัว กรณีที่สองเนี่ยจะใช้เวลาถึงยี่สิบนาทีโอ้พอเราพายเรือเสร็จน้ำก็ต้านเราใหญ่เลยน้ำก็ต้านเราใหญ่เลย ใช้เวลาตั้งยี่สิบนาที ข้อควรระวังเรื่องการพายเรือเนี่ยมีอีกอย่างหนึ่ง คือ ระวังหน่วย จำไว้เลยนะถ้าคุณครูจะหลอกเราเนี่ยก็หลอกเนี่ยสิบห้านาทีเนี่ยครับ คุณจะต้องเปลี่ยนเป็นชั่วโมงก่อน อย่าลืมครับระยะทางเท่ากับความเร็วคูณเวลา ความเร็วเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลาและเวลาเท่ากับ นะ ระยะทางหารด้วยความเร็วสามสูตรนี้ สำคัญมาก เรามาดูรูปแรกครับว่าเราจะตั้งสมการได้อย่างไร น้องๆครับเวลาเนี่ยเท่ากับระยะทางหารด้วยความเร็ว เวลาคือสิบห้านาที เวลาคือสิบห้านาทีตรงนี้ก็จะกลายเป็นสิบห้านาทีคือสิบห้าในหกสิบชั่วโมง สิบห้านาทีคือสิบห้าในหกสิบชั่วโมงนี่คือเวลา ทำความเข้าใจนี้ทำไมต้องส่วนหกสิบเปลี่ยนให้เป็นชั่วโมง เวลาสิบห้านาทีคือเศษสิบห้าส่วนหกสิบชั่วโมง แต่เวลาเท่ากับระยะทางหารด้วยความเร็วระยะทางคือกี่กิโลเมตรเสริม เสริม หารด้วยความเร็วความเร็วของการพายเรือตามน้ำคือ x บวกอะไรโกโก้บวก y ถูกไหม เราพายไปแล้วน้ำช่วยใช่ไหมอ่า กลายเป็นสองหารด้วยความเร็วคือ x บวก y ใช้แม่สิบห้า สิบห้าหนึ่งสิบห้าสิบห้าสี่หกสิบ คูณไขว้เลยครับเด็กๆครับ พอคูณไขว้เสร็จ x บวก y คูณหนึ่งได้ x บวก y สี่คูณสองได้อะไรครับแปดพี่ขอเรียกว่าสมการที่หนึ่ง สบายเลย เราก็เอารูปที่สองมาตั้งสมการที่สอง ข้อควรระวังคือเรื่องหน่วย และเรื่องความเร็วลับความเร็วลับของการพายเรือทวนน้ำข้อนี้เรือพายไป x น้ำซัดมา y ความเร็วไม่ใช่ x ไม่ใช่ y แต่ต้องเป็น x ลบอะไรครับ x ลบ y นี่คือความเร็วของการพายเรือทวนน้ำ นะครับเที่ยวนี้นะครับเราก็จับเหมือนเดิมนี่ เวลาเท่ากับระยะทางหารด้วยความเร็ว นะครับเวลาเรารู้ครับยี่สิบนาทีคือเศษยี่สิบส่วนหกสิบชั่วโมง เท่ากับระยะทางคือสองกิโลเมตรเช่นกัน หารด้วยความเร็วคือ x ลบ y ครับ เช่นนี้เราใช้แม่ยี่สิบตัดทอนนะครับยี่สิบคูณหนึ่งได้ยี่สิบ ยี่สิบคูณสามได้หกสิบนะครับน้องๆคูณไขว้เลยนะครับ มันก็จะกลายเป็น x ลบ y เท่ากับสาม สอง หกเรียกว่าสมการที่สอง จบแล้วครับเอาสมการมาบวกกัน y หายไปรู้ x เอา x ที่ได้แทนลงไปในสมการได้ y พี่หลวงจึงเอาสมการที่หนึ่งครับพี่หลวงครับไปบวกกับสมการที่สองครับ x บวก y ได้โทษที x บวก x ได้ สอง x y บวกลบ y ได้ศูนย์ แปดบวกหกได้สิบสี่ x เท่าไหร่ x เท่ากับเจ็ดใช่ไหม เราก็แทน x เท่ากับเจ็ดลงไปในสมการที่ สมการที่หนึ่ง x มันคือความเร็วของเรือโจทย์ถามความเร็วของน้ำ x คือความเร็วของเรือ แต่ y คือความเร็วของน้ำโจทย์ถามความเร็วของน้ำเท่ากับหนึ่งเก่งมากแทนลงไปครับเป็นเจ็ดบวก y เท่ากับแปด คำตอบข้อนี้จึงตอบ y เท่ากับแปดลบเจ็ดตอบเท่าไหร่ครับหนึ่งคำตอบข้อนี้จึงตอบช้อยข้อสามครับ ข้อเก้าสิบสี่ครับน้องการบ้านเยอะนิดนึง เมื่อนับขากระต่ายและขานกรวมกันได้หนึ่งร้อยหกสิบสี่ขาและนับหางกระต่ายและหางนกรวมกันได้สี่สิบสี่หาง จงหาว่ามีกระต่ายกี่ตัว กระต่ายหนึ่งตัวมีหนึ่งหางนกหนึ่งตัวมีหนึ่งหางยกเว้นมันผิดปกติ ถือว่ามันไม่ผิดปกตินะครับห้ามนะห้ามคิดลึกนะ ให้กระต่ายมี x ตัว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  แต่กระต่ายกับนก มีสี่สิบสี่ตัว เพราะมันมีทั้งหมดสี่สิบสี่หาง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆครับ กระต่ายมี x ตัว นก ก็จะเป็นสี่สิบสี่ตัวลบด้วย x ตัว สี่สิบสี่ตัวลบด้วย x ตัว ทำความเข้าใจกระต่ายมี x ตัว นกมีสี่สิบสี่ลบ x ตัว น้องๆครับกระต่ายตัวหนึ่งเนี่ยมีสี่ขาถูกไหม กระต่ายหนึ่งตัวมีสี่ขาเราก็จะเขียนว่า x ตัวตัวละสี่ขา รวม รวม สี่ x ขา กระต่าย x ตัวเนี่ยตัวละสี่ขารวมแล้วมี สี่ x ขา สี่ x ขา ต่อไปนะครับนกนะครับตัวหนึ่งเนี่ยมีกี่ขาครับ สองขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เขียนว่านกสี่สี่ลบ x ตัวตัวละสองขา รวม สอง คูณด้วยสี่สี่ลบ x ขา นะครับสี่สี่ลบ x ขา นะครับ สมการข้อนี้จึงจับขาของกระต่าย บวกกับขาของนก กลายเป็น สี่ x บวกด้วยสองคูณสี่สี่ลบ x คือจับขาของกระต่ายกับขาของนกมารวมกัน แล้วจับมาเท่ากับสิ่งที่โจทย์บอกมาคือหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ขา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ขา ข้อนี้พี่ทำตัวแปรเดียวนะครับถ้าใครอยากทำสองตัวแปรก็สมมุติให้กระต่ายมี x ตัว นกมี y ตัว สมการแรกก็จะเป็น x บวก y เท่ากับสี่สิบสี่ นะครับ ข้อนี้แจกแจงเข้าไปครับมันทำได้หลายแบบตรงนี้ก็จะกลายเป็น สี่ x บวกด้วย แปดสิบแปด ลบด้วย สอง x มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบสี่ สี่ x ลบ สอง x เหลือ สอง x เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบสี่ลบด้วยแปดสิบแปด ลบแล้วเหลือเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองหารด้วยสองตอบเท่าไหร่ สามสิบหก x เท่าไหร่ครับ สามสิบอะไรครับ สามสิบแปดพอพี่ลบเลขผิดตรงนี้เป็นเจ็ดสิบหก เก่งมากครับน้อง อ่าเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ